ท่านวโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาขอพูดถึงกสิณรวม คำว่ากสิณรวมนี่ไม่ได้มีอะไรพิเศษจะหมายถึงว่าผมจะพูดถึงกสิณทั้งสิบอย่าง คือกสิณทั้งหมดมีสิบอย่างนี้กันก็คือหนึ่งปฐวีกสิณการเพ่งดิน สองอาโปกสิณการเพ่งน้ำ สามเตโชกสิณการเพ่งไฟ สี่วายโยกสิณการเพ่งลม และก็ห้านีลกสิณการเพ่งสีเขียว หกปิฎกกสิณการเพ่งสีเหลือง เจ็ดโลหิตกสิณการเพ่ง สีแดง แล้วก็แปดอาโลกสิณการเพ่งสีขาว เก้า เอาขอโทษ แปดโอทาตกสิณการเพ่งสีขาว เก้าอาโลกสิณการเพ่งความแสงสว่าง สิบอากาศกสิณเพ่งอากาศ สำหรับการเพ่งกสิณนี่ก็อยู่ในสภาพอันเดียวกัน กับอธิบายที่มาแล้วถ้าจะหาแนวการพูดก็ให้มากๆแล้วก็หาเรื่องขายเสียงกันมันไม่ได้เกิดประโยชน์ เพราะว่ามีความต้องการอยู่อย่างเดียว คือต้องการให้ท่านนั้นหลายเข้าใจ นี่ถ้าจะไปดูในวิสุทธิมรรค แต่ก็บอกว่าถ้าจะเพ่งดินก็เอาดินมาปั้นเข้าหรือว่าดินมาทากับผ้าเข้า กว้างเท่านั้นยาวเท่านี้ แต่ว่าเวลาปฏิบัติจริงๆไม่ได้ทำแบบนั้น ที่ผมทำกันมาเนี่ย ผมไม่ได้ทำแบบนั้น แล้วว่าหลายๆท่านที่ปฏิบัติมาก็ไม่ได้ทำแบบนั้น ถ้าเราอยากจะดูดินก็ดูดินจุดใดจุดหนึ่งเพื่อปั้นเขาก็ได้ขนาดไม่จำกัด นี่ก็ลืมตาหลับตาลืมตาดูอย่างดูเช่นเดียวกับดูไฟของพระลูกชายซึ่งดูสีแดงของพระลูกชายในช่างทอง คือไม่ต้องสร้างแบบเป็นกรณีพิเศษ เอาแบบของพระพุทธเจ้าน่ะถูกต้องแล้ว เมื่อเราอยากจะปฏิบัติปฐวีกสิณแล้วก็ดูดิน ปฏิบัติในเตโชกสิณแล้วก็ดูไฟ สำหรับไฟนี่ก็เหมือนกันเวลาที่ผมทำกันผมก็ใช้เทียนธรรมดา ไม่ใช่ใช้อะไรแตกต่างไปกว่านี้ดูเปลวไฟ ไอ้เปลวเรียกว่าดูเฉพาะเนื้อไฟ อย่าไปเอาฟันไฟ ในอาโปกสิณผมก็ใช้กสิณเอาน้ำมาใส่แก้วบ้างเอาน้ำมาใส่ขันบ้างดู มันก็ไม่มีอะไรบางทีไปนั่งอยู่ที่สะพานน้ำเห็นน้ำไหลผ่านหน้ามาแล้วก็ดูน้ำอย่างนี้มันก็ใช้ได้ แล้ววายโยกสิณก็ดูอาการไหวไปไหวมาของยอดไม้ ก็เอาจับนิมิตยอดไม้มันไม่เห็นนี่ลม ในเมื่อมันไม่เห็นลมแล้วก็จับยอดไม้เป็นสำคัญ อาการไหวไปไหวมาของบ่อยอดไม้และกิ่งไม้นั่นเราไปพิจารณากันด้านวายโยกสิณ พิมากสิณ เมื่อกี้อาปูวายโย เห็นจะจบแล้วสินะ กสิณดินกสิณ ลมกสิณไฟกสิณน้ำนี่จบสี่กสิณแล้ว แล้วก็มา สำหรับ กสิณสีเขียว เราก็นั่งมองดูสีเขียว กสิณสีเหลืองเราก็ดูสีเหลือง กสิณสีแดงแล้วก็ดูกสิณสีแดง กสิณสีขาวแล้วก็ดูสีขาวเอาไอ้สีขาวผมก็ติดกสิณไปเรื่อย ก็ดูสีตามนั้น ตอนนี้ อากาศกสิณแล้วก็ดูอากาศ แสงสว่างแล้วก็ดูแสงสว่าง ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนัก จะไปหานโยบายพูดกันให้มาก แล้วก็มีคัดเศษมากๆคนจะต้องศึกษากสิณกองใดกองหนึ่งก็ต้องซื้อคัดเศษอันหนึ่งอันนี้ไม่ไม่ใช่วิสัยของผม ผมไม่ต้องการให้ชาวบ้านเสียสตางค์มากถ้าผมทำแจกได้แต่ผมจะแจกเสียให้หมด ไม่อยากให้ใครเสียเงินเลยแต่บังเอิญทุนมันไม่มี ถ้าทุนมีจะทำอย่างนั้นตั้งใจเดิมไว้ก็แบบนั้นแต่ไม่ทราบว่าความตั้งใจของผมมันจะสมความปรารถนาหรือไม่ เป็นอันว่าเราก็ดูภาพนิมิตคือสีตามที่เราต้องการ ในเมื่อนิมิตเกิดขึ้นมันก็มีสภาพเดียวกับนิมิตที่ปรากฏกับพระลูกชายในช่างทอง คือนิมิตจริงๆที่เราต้องการสีเดิมจะเป็นยังไงก็ตาม สิ่งที่ต้องการต่อไปมันจะกลายเป็นสีขาวทีละน้อยละน้อยแล้วก็เป็นสีประกายพรึก นี่ผมจะมาอธิบายมากเพราะแนวทางขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่นำมาแนะนำไว้มีอยู่แล้ว ถ้าปรากฏว่ากสิณของท่านเป็นประกายพรึกทั้ง ตามที่กล่าวมาแล้วในเรื่องราวของพระในช่างทองก็แสดงว่าจิตของท่าน เป็นฌานที่สี่ ตอนนี้ท่านก็พิจารณา ในในวิปัสสนาภาวนา คือว่าพิจารณาไปด้วย พิจารณาไปที่จิตใจมันเลือนลางถ้าจะฟุ้งซ่านก็หันเข้ามาจับกสิณใหม่ จะเป็นกสิณกองไหนก็ได้ผมไม่ได้บังคับ ทุกกองถ้าหากว่าท่านพอใจกองใดถ้าทำกองนั้นได้ถึงฌานสี่ ก็ใช้พิจารณาตามนั้น เมื่อจิตเลือนไปก็จับภาพนิมิตใหม่ให้จิตใจทรงตัวมีอารมณ์คล่องมีจิตเป็นเอกคตารมณ์ อารมณ์ไม่วอกแวกทรงตัวดีแล้วปัญญามันก็เกิดปัญญาเกิดตอนนั้นมันเกิดดีกว่าปัญญาที่เรามีอยู่ในปัจจุบันมาก มีความแหลมคม ถ้าปัญญาเกิดทรงตัวดีสมาธิทรงตัวดีแล้วเราก็หันเข้ามาใช้พิจารณาต่อไป ทำอย่างนี้สลับกันไปสลับกันมา ท่านได้ฌานสี่แล้ว มันได้ฌานสี่แล้วถ้าใช้วิปัสสนาญาณเช่นอริยสัจเป็นต้น หรือพิจารณาขันธ์ห้าหรือพิจารณาในวิปัสสนาญาณเก้าก็ได้ตามใจชอบ แล้วพิจารณาในตอนนี้ท่านจะไปเปรียบเทียบกับนานุสตินาสุปกรรมฐานอาหาเรปริกูลสัญญาจตุธาตุฐานสี่ หรืออย่างในมหาสติสติปัฏฐานก็ทำได้ทุกอย่างสุดแล้วแต่ใจของเราต้องการ ให้เห็นว่ากายนี้มันไม่ดีให้ได้ เมื่อเห็นว่าร่างกายของเราไม่ดีจิตใจของเราไม่ยึดถือในร่างกายเป็นสำคัญไม่ต้องการร่างกายไม่ต้องการความเกิดอีก เท่านี้มันก็จบในการเจริญวิปัสสนาญาณกรรมฐานเชื่อจบกิจในพระพุทธศาสนา เพราะมีอะไรไม่ยาก ในเมื่อของไม่ยากผมก็พยายามพูดให้ไม่ยาก แต่ขืนว่าผมพยายามพูดให้ยากก็เป็นอาจเป็นการทำลายศาสนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่เกิดประโยชน์ นี่แนวทางปฏิบัติในกสิณทุกกองให้ก็ให้ปฏิบัติตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปฏิบัติกับบุตรชายในช่างทอง อย่างนี้เชื่อว่าเป็นการปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผล ไม่ใช่ปฏิบัติเพื่ออิทธิฤทธิ์ ถ้าต้องการจะปฏิบัติเพื่ออิทธิฤทธิ์ ก็จงปฏิบัติตามนี้ ทำกสิณทั้งหมดให้ได้ฌานสี่ทั้งหมด อย่าลืม ว่าทำกสิณทั้งหมดนี้ให้ได้ฌานสี่ทั้งหมด เมื่อทรงฌานสี่จึงคล่องก็ต้องคล่องจริงๆนึกขึ้นมาเมื่อไรเวลาใดก็ตาม ดูแนวปฏิบัติในอภิญญาหก ความจริงปฏิบัติอภิญญาหกนี่ลำบากกว่า ลำบากกว่าการปฏิบัติในสมาบัติแปด แต่ได้ว่าก็เป็นของดีเหมือนกันเอาไว้เล่นกันในขณะที่ยังไม่เป็นอรหันต์ เพราะว่าปฏิบัติในสมาบัติแปดใช้กสิณกองเดียว หรือว่าปฏิบัติในวิชาสามแล้วก็ใช้กสิณกองเดียว ถ้าหากว่าเราจะทำให้เป็นอภิญญาหกตามแบบท่านบอกว่าต้องใช้กสิณแปดอย่าง แต่สำหรับความรู้สึกของผม เห็นว่าควรใช้หมดทั้งสิบอย่าง มันไม่ใช่ของยาก ความจริงเป็นของง่ายเราทำกสิณกองใดกองหนึ่ง หรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นฌานสี่แล้ว ที่หลังเราก็มาจับกสิณอีกอย่างอีกเก้าอย่าง ใช้เวลาอย่างละไม่เกินสามวัน เราก็มีความคล่องในฌานสี่ของกสิณกองนั้นๆสิบเก้าเออเก้ากองเก้าสามยี่สิบเจ็ด เป็นอันว่าหลังจากที่เราทำกสิณอย่างใดอย่างหนึ่งชำนาญให้ชำนาญจริงๆนึกขึ้นมาเมื่อไร จับฌานสองสามสี่หนึ่งสองสามสามสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสามสองอะไรก็ตาม สลับกันมาสลับกันไปได้ทันทีที่เราต้องการ เมื่อคล่องก็ต้องคล่องกันจริงๆ เมื่อคล่องกันจริงๆแล้วต่อไปแล้วก็จับเวลาคล่องให้คล่องกองแรกให้มากให้ทรงตัว ทรงเวลาก็ได้จะขยับขยายเวลาขึ้นเวลาลงก็ได้เป็นให้เป็นไปตามอัธยาศัย ไม่ใช่สักแต่เพียงว่าหลับตาลงไปเห็นภาพลอยมา บางทีกว่าจะเห็นภาพได้ก็นานแสนนาน ใช้เวลาตั้งหนึ่งนาทีสองนาทีอย่างนี้ใช้ไม่ได้ มันต้องได้ทุกขณะจิตกำลังกินอยู่กำลังเดินอยู่กำลังคุยอยู่กำลังหลับเพิ่งตื่นใหม่ๆเหนื่อยมา แสนจะเหนื่อยร้อนก็ร้อนกายก็ลำบากสามารถจับนิมิตกสิณได้ทันที อย่างนี้ถึงจะมีประโยชน์ แล้วอย่างนี้ถึงจะใช้ได้ชื่อว่าคล่อง คล่องจริงๆคล่องเหมือนกับเราหายใจ เวลาเราหายใจนี่เราจะหายใจเมื่อไรก็ได้ เรียกว่าไม่มีลมหายใจเป็นปกติชั้นใด อารมณ์จิตที่เราสามารถจะทรงฌานก็ทรงฌานได้เป็นปกติเหมือนกับลมหายใจ นี่ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่จะไป ไปอวดไปโอ้ไปอวดหรือว่าจะไปบีบบังคับให้ท่านจำต้องทำอย่างนี้ แล้วก็มันเป็นของทำไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นของทำได้จริงๆเป็นของไม่ยาก เมื่อคล่องอย่างนี้เส้นหนึ่งกองกองอื่นๆหรืออย่างอื่นๆอีกเก้าอย่าง เป็นของง่าย อย่างช้าสามวันก็เข้าถึงฌานสี่มีครองมีความคล่องเท่ากัน สามวันนี้ผมกล่าวว่าอย่างช้านะ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาเปลี่ยนกองใหม่เปลี่ยนกันวันละเก้าสามกองสี่กองห้ากองบางรายก็หมดสิบกองเลยภายในวันเดียว เพราะมันก็ไม่มีอะไรเหมือนกับคนกินข้าว เรากินข้าวกับน้ำพริกแล้วเปลี่ยนไปกินข้าวกับต้มยำเปลี่ยนไปกินข้าวกับแกงเปลี่ยนไปกินข้าวกับผัด เปลี่ยนไปกินข้าวกับอะไรก็ตามมันก็ไอ้กินข้าวนั่นแหละไม่มีอะไรแตกต่างกัน นี่ปกติเป็นอย่างนี้เมื่อคล่องอย่างนี้แล้วที่หลังถ้าเราจะเล่นฤทธิ์ <coughs> ก็เลยพูดกันไปเสียเลยมันเป็นของไม่ยาก แต่คำว่าไม่ยากนี่ผมไม่ได้หรอกนะ เวลานี้จะมาถามเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชผมไม่มี <coughs> แก่แล้วออกฤทธิ์ไม่ได้ ถ้าจะถามว่าเดิมออกฤทธิ์ได้ไหมผมไม่รู้เหมือนกันผมจำไม่ได้ เวลานี้ถ้าผมจะตายใครจะฆ่าผมตายฤทธิ์ผมก็ไม่มีผมก็ตาย ผมถือว่าเรื่องความตายเป็นของธรรมดา ตายเมื่อไรหมดทุกข์เมื่อนั้น บางคนจะไปคิดว่าถ้าใครเขาจับไปเขาจะฆ่าคนจะเหาะหนีผมเหาะไม่ได้ เพราะหายตัวไม่ได้ เวลานี้ผมทำอะไรไม่ได้หมด ไม่ใช่เวลาที่ทำแล้วก็ทำไม่ได้แล้ว ใครฆ่าเมื่อไรก็ตายเมื่อนั้น หมดเรื่องหมดราวเป็นของสบายๆวิธีจะเล่นฤทธิ์เขาบอกว่าให้ใช้วิธีอธิษฐานจิต ให้เกิดผลตามฤทธิ์ที่เราจะต้องการ ท่านบอกให้ทำดังนี้คือหนึ่งเข้าฌานสี่ก่อน เข้าฌานสี่ในกสิณกองใดกองหนึ่งเราจากจะต้องการเล่นฤทธิ์แบบไหนแล้วก็เข้ากองนั้น <coughs> เมื่อออกจากฌานสี่แล้วอธิษฐาน ว่าเราต้องการอย่างนั้น แล้วเข้าฌานสี่อีกออกจากฌานสี่แล้วอธิษฐานทับอีกครั้งหนึ่ง <coughs> สิ่งที่เราต้องการจะสมความปรารถนา นี่ว่าอย่างนี้มันก็รู้สึกว่าเป็นการฝึกใหม่ๆเขาทำกันแบบนั้น แต่เวลาผลที่ต้องการจริงๆเมื่อคล่องหมดทุกอย่าง นึกผับเดียวทำเป็นเลยตามนั้น ไม่ใช่ว่าจะไปนั่งรอเข้าฌานสี่ออกฌานสี่นึกนึกแล้วก็เข้าฌานสี่แล้วก็ออกฌานสี่แล้วก็นึก นี่มันเป็นเรื่องที่ฝึกใหม่ๆวิธีฝึก อย่างที่ผมเคยเขียนไว้ ว่าฝึกเล่นฤทธิ์ต้องการน้ำแข็ง ก็น้ำใส่ถ้วยมาเข้าฌานสี่แล้วออกฌานสี่อธิษฐานคอยน้ำในถ้วยนี้แข็ง แข็งขนาดไหนก็ตามใจเรานึกก็เข้าฌานสี่ใหม่ออกจากฌานสี่อธิษฐานให้น้ำนี้แข็งจิตทรงอยู่ในฌานสี่เอานิ้วจิ้มลงไปมันก็แข็ง เห็นสีขาวแล้วต้องการเป็นสีเหลืองและสีทอง ก็ใช้ปิฎกกสิณกสิณสีเหลืองเพ่งภาพสีเหลือง ความจริงมันก็แมปเดียว แล้วก็ขอให้ภาพให้สีนี้เป็นสีเหลืองนี่ก็เป็นสีเหลืองเป็นสีทอง นี่วิธีปฏิบัติจริงๆไม่ง่ายๆแบบนี้ไม่ยาก ทำให้มันคล่องที่กองใดกองหนึ่งก็แล้วกัน แต่ว่าอย่าสักแต่ว่าทำในพวกสักแต่ว่าทำนี่พวกปทปรมะนี่ผมไม่เอาด้วย แล้วก็จงอย่าลืมว่าถ้าเราเราพิจารณากสิณกองใดอยู่ ถ้าว่าภาพอย่างอื่นปรากฏต้องตัดทิ้งไปทันทีนี่เป็นของง่ายๆไม่มีอะไรยาก สำหรับการเนรมิตกสิณแต่ละกองมีฤทธิ์เป็นคนละอย่าง เช่นกสิณกปฐวีกสิณคือกสิณดิน ดินนี่มีสภาพแข็ง ในก็สามารถจะเนรมิตให้ของอ่อนเป็นของแข็งได้จะแข็งขนาดไหนก็แข็งได้ สำหรับอาโปกสิณเป็นกสิณกสิณอ่อน อาโปกสิณนี่ของแข็งและอธิษฐานให้อ่อนได้ ที่ไหนไม่มีน้ำอธิษฐานให้มีน้ำได้ ถ้าต้องการให้ฝนตกก็ใช้อาโปกสิณเหมือนกันถ้าอาโปกสิณอธิษฐานให้ฝนตกฝนก็ตก น้ำมีน้อยแต่ทำให้น้ำมากก็ได้มันก็ได้ทุกอย่าง ไม่เห็นจะแปลก สำหรับเตโชกสิณนี่ทำให้เป็นไฟ เผาผลาญอะไรก็ได้ทำให้เกิดเป็นแสงสว่างก็ได้ แล้วก็เตสำหรับเตโชกสิณนี่สามารถเป็นเหตุให้เกิดทิพยกุญาณเป็นสมุฏฐานของทิพยกุญาณเห็นภาพต่างๆได้ มีความเห็นภาพต่างๆคล้ายกับตาทิพย์ สำหรับวายโยกสิณนี่ลมนี่เบา ทำกายให้กายให้เบาลอยไปอากาศได้ที่เรียกว่าเหาะนั่นเอง รู้ที่ไว้รู้อาการไว้จะได้ใช้ถูก สำหรับนีเรียกสิณสีเขียวทำสถานที่สว่างสว่างให้มืดได้ ทำสิ่งวัตถุต่างๆที่มีสีอย่างอื่นให้เป็นสีเขียวได้ วิตกกสิณเป็นกสิณสีเหลือง แล้วก็สามารถจะนิมิตสีต่างๆที่ไม่ใช่สีเหลืองให้เป็นสีเหลืองได้ให้เป็นสีทองได้ อย่างนี้เขาเคยเล่นกัน นี่พูดว่าเขาเคยเล่นกันนะไม่ใช่ผม ต้นไม้ธรรมดาธรรมดาเขานั่งดูแผลบเดียวต้นไม้กลายเป็นทองคำทั้งต้น แผ่นดินทั้งจุดจุดใหญ่ตามที่ใจนึก ถ้ามองดูดินพับเดียวดินเป็นทองคำ แต่ถ้าว่าอย่าลืมสีมันเป็นทองคำแต่ถ้าหากว่าสีมันเป็นทองคำแล้วถ้าจะแข็งแบบทองคำต้องเข้า ต้องใช้ปฐวีกสิณช่วยให้แข็งเหมือนทองคำ และจะพิสูจน์ได้เลยว่ามันเป็นทองคำแท้ใช้เป็นทองคำกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ แต่อย่าไปทำ อย่าไปทำอย่างนี้ไม่ดี เขาทำเขาสร้างกันไว้คือสมาธิสร้างกันไว้เพื่อการบรรลุมรรคผล ถ้าไปเล่นซุกซนนี่ไม่เกิดประโยชน์แต่ที่บอกก็บอกแต่เพียงว่าใช้ผลได้ตามนั้น สำหรับโลหิตกสิณสีแดง ก็อธิษฐานให้เกิดเป็นสีแดงได้ตามความประสงค์ โอทาตกสิณสีขาว เป็นกล่าวว่าสามารถทำที่มืดๆให้มีแสงสว่างได้ คือว่าทำสีอย่างอื่นที่ปรากฏให้เป็นสีขาวได้ด้วย ถ้าที่ใดไม่เกินไปก็ทำให้เป็นแสงสว่างได้ อย่างวาโยกสิณนี่บางทีเขาไปอยู่ตามถ้ำตามผา ถ้ำหน้าอากาศมันน้อยเขาก็ทำให้มันมีลมพัดผ่านอยู่เสมอๆมีมันมีความสุขมีความสบาย สำหรับโอทาตกสิณนี่ก็เป็นสมุฏฐานของทิพยคุยานเหมือนกัน ถ้าทำเข้าแล้วก็ใช้ เป็นพื้นฐานให้เกิดทิพยคุยานได้ สำหรับอาโลกสิณเป็นกสิณแสงสว่าง สามารถจะเนรมิตรูปหรือว่าวัตถุต่างๆให้มีรัศมีสว่างไสวได้ เราทำที่มืดให้เกิดเป็นแสงสว่างก็ได้สว่างดีกว่าโอทาตกสิณ กสิณกองนี้ก็เป็นกรรมสิณที่เป็นพื้นฐานให้เกิดทิพยคุยานเหมือนกัน และก็เป็นพื้นฐานสร้างทิพยคุยานโดยตรง สำหรับอากาศกสิณสามารถทำจิตให้เห็นของที่ปกปิดอยู่ ของมีอยู่ในหีบในกล่องในห่อ ในที่ไหนก็ตามถ้าเราต้องการจะเห็นก็ใช้อากาศกสิณช่วย เนื้อว่าในที่ใดอากาศไม่ดีแล้วก็ทำเป็นเครื่องปรับอากาศเสีย อากาศมันร้อนจัดแล้วก็ปรับให้มันเย็น อากาศมันเย็นจัดแล้วก็ปรับให้มันร้อนอากาศไม่พอก็ปรับอากาศให้พอดีตามความต้องการที่เราต้องการ เป็นอันว่ากสิณทั้งสิบอย่างนี้ทำฤทธิ์ได้ตามนี้ที่เรียกกันว่าอภิญญาหก เมื่อทรงอภิญญาหกก็มีมีแสดงฤทธิ์ได้มีหูเป็นทิพย์มีตาเป็นทิพย์ มันก็ได้ทุกอย่าง แต่ได้ว่าผมคิดว่าไม่เป็นเรื่อง แต่พวกท่านนั้นหลายยังหนุ่มยังสาวกันอยู่เพราะว่าหนุ่มสาวก็หมายความหนุ่มสาวในการปฏิบัติ นี่กล่าวไปทีก็เรียกว่ายังใหม่อยู่ก็ได้ ถ้ายังหนุ่มยังสาวอยากจะเล่นก็เล่นแต่ว่าอย่าหลง เล่นแล้วก็อย่าหลงอย่าทะนงตนว่าเป็นคนดี การทรงอภิญญาแบบนี้จัดว่าเป็นโลกีวิสัยยังไม่มีอะไรที่จะดีพิเศษ ดูในสมัยองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์พระเทวทัตท่านทำได้แบบนี้ ท่านลงในความดี ในที่สุดก็มีความอกตัญญูไม่รู้คุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตายลงไปจริงๆแทนที่จะไปสวรรค์ไปพรหมก็ไปลงอเวจีมหานรก ซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์ถ้าเพลิดเพลินอยู่ในเรื่องนี้เขาถือว่าเป็นเด็กเกินไป เออเป็นเด็กใหม่เพิ่งสอนเดิน คนที่เก่งในอภิญญาสมาบัติ แล้วก็เพลิดเพลินอยู่ในอภิญญาสมาบัติ มีความทะนงตัวมีความเข้าใจว่าตัวเป็นผู้ดีเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐ อย่างนี้ท่านถือว่าเป็นผู้ เป็นอะไร ท่านถือว่าเป็นเด็กเล็กๆในการเจริญพระสมณธรรม ไม่ใช่เป็นผู้วิเศษวิโสดีอะไรเพราะเพราะว่าตัวเองในยังไม่ได้พ้นนรก ยังอยู่ในขอบข่ายของนรกฉะนั้นหากว่าท่านนักปฏิบัติทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติเพื่อหวังผลพ้นจากความทุกข์ ก็ให้ดูตัวอย่างพระลูกชายของนายช่างทอง พระลูกชายของนายช่างทองนั้นท่านทำยังไงพระพุทธเจ้าสอนแบบไหน ต่อจะต้องกลับย้อนไปสอนใหม่อีกไหม ผมได้เคยพูดแล้ว ว่านักปฏิบัติพระกรรมฐาน ที่เคยปฏิบัติกันมาครูบาอาจารย์สอนแบบไหน ท่านไม่ย้อนถอยหลัง ลูกผู้และผู้ที่ปฏิบัติจริงๆเขาก็ไม่ยอมย้อนถอยหลังพูดไปยังไงเขาจำแบบนั้น นั่นก็อาศัยปัญญาประกอบปฏิบัติให้ถึงเข้าถึงความดีความชอบ ให้เข้าถึงจุดหมายปลายทางของแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการ ฉะนั้นถ้าหากว่าผมต้องพูดถอยหลังกลับอีกครั้งโดยที่ท่านทั้งหลายจำไม่ได้ผมก็ถือว่าเลวเกินไปสำหรับในสมณธรรม หรือว่าเลวเกินไปสำหรับพระพุทธศาสนา ถ้าเราพูดอย่างนี้ผ่านมาแล้วจำไม่ได้ ก็พยายามตั้งอกตั้งใจ อธิษฐานจิตไว้ว่าตายแล้วจะไปนรกขุมไหนจะได้ไปได้สมความปรารถนา อะไรท่านพโยคาวจรทั้งหลาย เวลาที่แนะนำกันเรื่องกสิณก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านพโยคาวจรที่ท่านที่มีความปรารถนาดีปรารถนาชอบ ตามระบอบของพระธรรมวินัยต่อไปสวัสดี